วันนี้อาจารย์อาร์ตอยู่กับครูบีนะครับ Success Case คนหนึ่งนะครับที่อาจารย์อาร์ตภูมิใจมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความเป็นสตาร์ทอัพกับ SME มีข้อดีข้อเสีย หรือว่ามีความยากง่ายแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครูบีสวัสดีครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับครูบีความเป็น SME กับสตาร์ทอัพนะครับมันแตกต่างกันยังไง แล้วข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค จะบอกว่าต่างกันเยอะเลยค่ะ ก็คือตอนเราทำ SME เนอะมันเป็น small ใช่ไหมคะ เป็นการทำธุรกิจเล็กๆ ใช่ไหมคะ เป้าหมายก็จะเล็กลง แต่ว่าเวลาเราทำสตาร์ทอัพเนี่ย เราทำธุรกิจเล็กแต่เป้าหมายใหญ่อะค่ะ เราจะต้องแบบตั้งเป้าว่าโอเค เราจะต้องเติบโตระดับ 10x อย่างเงี้ย เออ หรือว่าเราจะต้องมีการมีเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยว สมมติว่ามีนักลงทุนเข้ามา investor เขาก็จะหวังแล้วว่าเขาอยากจะคาดหวังแล้วว่าธุรกิจเราจะต้องโตระดับไหน เพราะฉะนั้นมันก็จะต่างกัน ตอนทำ SME เราก็เหมือนเราทำตัวคนเดียว เป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ แต่พอทำสตาร์ทอัพเนี่ยเราเหมือนเราแบกความหวังของคนที่เป็นนักลงทุนไว้ด้วยนะคะ มันก็จะแตกต่างกันในเรื่องของความกดดันต่างๆ แล้วก็แนวทางการทำงานนะคะ
โอเคครูบีแนะนำธุรกิจของครูบีได้เลยนะครับ ว่าครูบีทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ
โอเคค่ะครูบีทำแพลตฟอร์ม Uniclass นะคะ เป็นแพลตฟอร์มรวมนะคะ คอร์สเรียนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรียนตัวต่อตัวค่ะ เรียนกลุ่ม แล้วก็เรียนวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปิดเป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัว เรามีคุณครูตัวต่อตัวที่เยอะที่สุดในประเทศในแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนสนใจที่จะเรียนทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ uniclass.co.th ค่ะ
โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าครูบีนะครับ มีข่าวดีก็คือว่าได้ทุนมา 2 ที่นะครับ2แหล่งนั้นคือ
ก็จะมีTED Fund นะคะ แล้วก็ดีป้าค่ะ
โอเคนะครับ ก็สำหรับครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อาร์ตก็จะพาไปพบกับ Success อีกหลาย ๆ คนนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามช่องอาจารย์อาร์ตที่ปรึกษาสตาร์ทอัพนะครับ เดี๋ยวครูบีลาไปก่อนนะครับวันนี้
บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายนะครับ